กดแชร์กด subscribe ให้พี่กี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กี้จะ เอา วันนี้ที่อยากอ่านในบอสกันนะคะ
อ๋อ unbox ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นของอะไรคะ
มันเป็นของอะไรหรือทำไมก็ เรามาดูกันนะคะ
ค่ะเปิดเลยค่ะ โอ้
อุ้ย
โหอะไรเนี่ยลูก
ไม่รู้อะไร
อะไรคะลูก
ไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไรใช่ไหม เรามาดูอะไรคะเรามาดู
อุ้ยอะไรนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้จะรีวิว ให้พี่ๆดูนะคะ เป็นอะไรลูกมันเป็นอะไรอะคะ เมื่อกี้เล่าให้พี่ๆฟังเลยรู้สึกไงตอนนี้
อุ้ย
อุ้ย
รู้สึกไงบ้างเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย รู้สึกไงบ้างลูก
อุ้ย
มันคืออะไรคะ
นิทาน
นิทานไหนบอกพี่ๆแล้วมันคืออะไรคะ
นิทาน
นิทานเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน แกะแล้วลูก
ต้องแกะอีกค่ะพ่อ
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
ต้องแกะอีก
เรียกอีกไหม เรียกไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นิทานเรื่องอะไรคะลูก
พ่อยังแกะไม่หมด
พอรู้ไหมนิทานเรื่องอะไรคะ
ต้องช่วยอีกอะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไร
ช่วยพี่ๆดูเร็วช่วยพี่ๆดูนั่นคืออะไรคะ flash card อะไรคะมันคือ flash card อะไรคะ ช่วยพี่ๆดูหน่อย flash card อะไรคะโชว์หน้ากล้องโชว์ที่กล้อง ต่ำลงมาอีกต่ำลงมาอีกลูกต่ำลงมาอีกเป็นหมวดอะไรหมวดผักใช่ไหมคะผักผลไม้ไหม แล้วก็ใน Pop It คือได้ Pop It ใช่ไหม Pop It มันคืออะไรคะร่วงหมดเลย
ว้า
หยิบมาหยิบมาหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา
ว
มันคืออะไรคะ โชว์พี่ๆดูนิทานเรื่องอะไรมั่ง เรื่องอะไรลูก
ปิงปิงรักอากงอาม่า
เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะดูหน้าปกลูกดูหน้าปก
ว้าว
เรื่องอะไร ปิงปิงรักอากงอาม่าเรื่องต่อไปกี่เล่มลูก โอ้มีกี่เล่ม เรื่องอะไรคะ
ปิงปิงปิงรักหมามี
ปิงปิงรักหมามีรักหมามีคือ
หมามีคือใครคะ
แม่จ๋า
แม่จ๋า
อ่าโอเค
เรื่องอะไรอีก
เอ้ย
อ้าว
ป่าป๊าของปิงปิง
อ้าวป๊าป๊าคือใครอ่ะ
ป่าป๊าคือใครคะ
ป๊าป๊าคือใคร
ป่าป๊าคือใคร
พ่อจ๋า
มา
<laughs> อีกอะไร
เรื่องอะไรอีก เรื่องอะไรคะ
คุณตาคุณยายของปิงปิง
มีเรื่องอะไรคะ
ดูสิ
นี่เรื่องอะไรคะ
ขนมครกของปิงปิง
น่า กี่เล่มเนี่ย กี่เล่มแล้ว นี่เรื่องอะไรคะ
ปิงปิงเล่นเก้าอี้ดนตร
โอี้ นี่เรื่องอะไรคะ
ปิงปิงขายของ
10 บาทไม่ใช่มีขายของใช่ไหม อ๋อเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องอะไรคะ
บ้านต้นไม้ของปิงปิง
โอ้ รีวิวพี่ๆ รีวิวพี่ๆดูมีกี่เล่มคะทั้งหมดมีกี่เล่มคะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามให้พี่ดูก่อนเลยพี่ๆดูก่อนช่วยพี่ๆดูก่อนสี่
ห้า
เอาโชว์พี่ๆดูก่อนโยนวางดีๆวางดีๆ
หก
โอ้
วางเบาๆค่ะ
เบาๆอ้าว แต่มันยับเลย
เจ็ด
7กี่เรื่องคะ
แปด
อ้าว8เรื่องโอ้ทั้งหมด8เรื่องแล้วก็มี flashcard ถักอีก1ชุดใช่ไหมคะ
สิบ
10ทั้งหมดมี8เรื่องกับอีก flashcard กับอีก1ชุด
ดีใจไหม
ดีใจ
อ่านเลยไหมคืนนี้ เอาไปที่3
วันนี้ขอตัวไปอ่าน หนังสือ ปิงกี้ต่อนะคะ
วันอย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กด subscribe ให้พิงกี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ